สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Shock Tonight ค่ำคืนแห่งความหลอน และนี่ก็เป็นหนังสือเสียงทางช่อง Shock Tonight ที่จะเอาเรื่องราวหลอนๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ผ่านรูปแบบตัวหนังสือเสียง และเรื่องราวในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่อง แคมปิ้งสยอง ปอบร้อยปีครับ เรื่องราวเรื่องนี้นะครับถูกส่งมาจากทางบ้านนะครับโดยคุณ Natthasit Sanguansuk นะครับส่งมาให้เอาเรื่องนี้ให้ผมได้เล่าให้กับเพื่อนๆฟังถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีเรื่องราวแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องผี creepypasta เรื่องเกี่ยวกับ rulesofhorror นะครับสามารถ inbox ส่งเข้ามาได้ในเพจของ Shock Tonight เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมจะได้มาแบ่งปันเรื่องราวหลอนๆกันนะครับและก็ต้องขอบคุณคุณ Natthasit อีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ด้วยนะครับผม กิ่ง สาวฟิตผู้รักการเดินทางเที่ยวป่าเป็นชีวิตจิตใจ ยามว่างเว้นจากการทำงานคราวใด ก็จะชวนเพื่อนกลุ่มเดียวกันประกอบไปด้วยรัน เจ็ด อ้อ และขวัญ ที่รักธรรมชาติรักการใช้ชีวิตแบบ outdoor ไปกางเต็นท์นอนตามที่ต่างๆ แต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เป็นประสบการณ์หลอนที่กิ่งจะไม่มีวันลืมเลย บ่ายแก่ๆวันหนึ่ง กลุ่มไลน์ของเพื่อนซี้ทั้ง5คนดังขึ้นเป็นรัฐ ชายหนุ่มคนหนึ่งในกลุ่มที่ส่งข้อความพร้อมรูปเข้ามาว่า เฮ้ยพวกแก น้องแถวบ้านมันเห็นใน Facebook ว่าเราชอบไปกางเต็นท์กันน่ะมันเลยส่งทำเลใหม่แถวบ้านเรามาสวยมากเลยลองดูสิ ทุกคนในกลุ่มเห็นภาพนั้นและรู้ว่าอยู่ใกล้บ้านรัน จึงตกลงเห็นพ้องต้องกันว่าหยุดยาวในปลายสัปดาห์นี้ไหนๆก็ยังไม่มีที่เที่ยวละก็ถือโอกาสไปเที่ยวบ้านรันซะเลย และก็กางเต็นท์นอนกันณที่พิกัดใหม่ตรงนี้เลย เวลา 1 ทุ่มตรง รถกระบะคันหนึ่งบรรทุกสัมภาระเต็นท์และกระเป๋าเดินทางเคลื่อนตัวออกจากกรุงเทพ โดยมีเพื่อนซี้ทั้ง5คน นั่งหัวเราะเฮฮา คุยกันแบบสนุกสนานบนรถ เป้าหมายคือจังหวัดแห่งหนึ่งทางภาคตะวันตก ใช้เวลาเดินทางประมาณ5ชั่วโมงก็มาถึงบ้านของรัน หลังจากทักทายพ่อและแม่รัน อาบน้ำอาบท่ากันเรียบร้อย ทั้งหมดก็แยกย้ายกันพักผ่อน เมื่อรุ่งเช้าทั้งหมดก็ตื่นขึ้นมาทานข้าวโดยฝีมือแม่รันที่ตื่นเช้ามาทำกับข้าวให้ลูกชายและผองเพื่อนแต่กิ่งและทุกคนในกลุ่มก็สังเกตเห็นอะไรผิดปกติ เมื่อพ่อของรัน จูงมือรันไปหลังบ้านคุยอะไรกันอยู่นาน จนน้องแถวบ้านรันที่นัดไว้จะให้นำทางมาถึงหน้าบ้านแล้ว กิ่งจึงเดินไปตามรัน พ่อของรันดูเหมือนยืนเถียงกับรันเรื่องบางอย่าง พอเห็นกิ่งเดินมาจึงรีบกลับขึ้นไปบนบ้าน กิ่งก็เดาไปว่าคงเป็นเรื่องของพ่อลูกทะเลาะกันธรรมดา ไม่ได้คิดอะไรมาก เมื่อถึงเวลาเดินทาง เจ้าน้องชายแถวบ้านรันก็พาเดินลัดไร่ข้าวโพด ที่เป็นไร่ข้าวโพดของชาวบ้านท้ายหมู่บ้าน มุ่งตรงไปยังเทือกเขาด้านหลัง เมื่อเดินมาได้ประมาณ2 ชั่วโมง ทั้งหมดก็มาถึงจุดหมาย ภาพลานทุ่งหญ้าที่เขียวขจี กับลำธารใสสะอาดที่อยู่ริมเชิงเขา ทำให้ทั้ง5คนตาลุกวาว สาวๆทั้ง3คน กิ่ง อ้อ ขวัญ ถึงกับวางเป้ วิ่งไปถ่ายรูปกันสนุกสนาน ทิ้งให้หนุ่มๆทั้ง3คนช่วยกันกางเต็นท์ หลังจากเพลิดเพลินกับธรรมชาติและการเล่นน้ำแล้ว ก็ใกล้เวลาเย็น ทุกคนเริ่มมาช่วยกันประกอบอาหาร แต่เจ้าน้องแถวบ้านรันคนนี้กลับขอตัวกลับก่อนทันที หลังจากที่ได้รับค่าจ้างนำทาง กิ่งชวนกินข้าวเย็นก่อนมันก็ไม่เอา รีบเดินตัดเขาออกไปทางไร่ข้าวโพดทันที รันจึงพูดขึ้นว่า มันน่าจะอยากเหล้าน่ะ ขี้เหล้ามาคงได้ตังค์แล้วรีบไปซื้อเหล้ากินตามเคยแหละ ทุกคนจึงไม่ได้สนใจอะไร นั่งกินอาหารพูดคุยกันต่อ ตกค่ำขณะที่วงสนทนารอบกองไฟเป็นไปอย่างออกรสออกชาติ อ้อสาวคนหนึ่งในกลุ่ม เกิดปวดท้องเบาขึ้นมา จึงขอตัวไปทำธุระริมลำธาร ทำกลางเสียงแซวของเพื่อนๆว่า อะไรวะอ้อ กินปุ๊บ มันจะขี้เลยเหรอ ระวังปลาตายนะเว้ย <laughs> เสียงแซวเฮฮา เสียงแซวอย่างสนุกสนาน จนทำให้อ้อเดินกระฟัดกระเฟียดออกมาถึงลำธารแล้วนั่งลงเตรียมจะทำธุระ แต่ฉับพลันเธอก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง พอเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละ เสียงร้องของอ้อ ทำให้กลุ่มเพื่อนวิ่งกันไปที่ลำธารโต๊ะเก้าอี้กระจาย พอทุกคนไปถึง ภาพที่เห็นก็คือ อ้อมานอนหงายหลัง มือสั่นร้องไห้ เนื้อตัวเปื้อนไปด้วยทรายเต็มไปหมด กิ่งเห็นเข้าจึงเข้าไปเขย่าตัว พร้อมกับรันกับแจ๊ด ที่ช่วยกันอุ้มเจ้าอ้อมันมาตรงเต็นท์ หลังจากนั้นช่วยกันปลอบอยู่พักใหญ่ อ้อจึงได้สติ แล้วเล่าให้ฟังว่า ระหว่างที่นั่งปลดทุกข์อยู่นั้น สายตาเหลือบไปเห็นฝั่งตรงข้าม อ้อเห็นยายแก่ร่างซูบผอม เบ้าตาลึก ร่างกายเหมือนหนังหุ้มกระดูกนั่งยองๆอยู่ฝั่งตรงข้ามพร้อมกับแสยยิ้มให้ มันก็ตกใจหงายท้องร้องลั่นป่า พอได้ฟังดังนั้น ทุกคนก็ยืนยันว่าตอนที่วิ่งไปหาไม่มีใครตรงนั้นจริงๆ เจษเลยพูดขึ้นมาไม่ให้อ้อกลัวว่า ยายแกมาหาของป่าละมั้ง มาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงแบบเนี้ย ถ้ามาอีกนะ จะเตะให้ดู รันได้ยินก็มองเจษอย่างไม่พอใจพร้อมกับพูดขึ้นว่า ไอ้เจษเข้าป่าเขาไม่ให้พูดแบบนี้นะเว้ย มึงนี่ปากสุนัขจริงๆเลยวะ กิ่งที่เห็นชายหนุ่มสองคนเริ่มเถียงกันจึงได้เข้ามาปราม แล้วให้ทุกคนเข้าเต็นท์นอนไปก่อน เพราะคืนนี้น้ำค้างลงหนักมากเดี๋ยวจะไม่สบายเอา สาวๆจึงแยกย้ายไปนอนอีกเต็นท์หนึ่ง ตกดึกคืนนั้นเอง ทุกคนก็ต้องสะดุ้งตื่นด้วยเสียง ไม่ปล่อยกูปล่อยกู เป็นไอ้อ้ออีกแล้ว มันร้องดังรั่นเต็นท์ กิ่งเขย่าตัวว่ามึงเป็นอะไร ไอ้อ้อนั่งตัวสั่นร้องไห้น้ำหูน้ำตาเล็ด มันชี้มือไปที่ซิปเต็นท์พร้อมกับบอกว่า มันนอนอยู่ดีๆก็สะดุ้งตื่นเพราะเจ็บขา พอมันลืมตาขึ้นมาดูก็เห็นมือสีขาวซีดๆมีเล็บยาวสีดำจิกที่ขามันอยู่ มือนั้นกำลังพยายามลากขามันออกไป พอได้ยินอ้อเล่าขวัญนั้นก็หน้าซีดเผือดทันที และจะชวนกิ่งกลับเดี๋ยวนั้นเลย แต่กิ่งก็บอกว่า แกฝันร้ายหรือเปล่าอ้อ อ้อนั้นส่ายหน้าไป พร้อมกับร้องไห้ไปพร้อมกัน ชี้มือไปที่เต็นท์ ภาพที่กิ่งและขวัญเห็นคือปลายเต็นท์ ที่ตอนเย็นมันก็ปกติดี แต่บัดนี้ มันเป็นรอยขาดเหมือนโดนอะไรเจาะ รูเท่าแขนของคนพอดีเลย ทุกคนหน้าซีดเผือกความกลัวแล่นเข้ามาในใจของกิ่งเป็นครั้งแรกพอดีชายหนุ่มทั้งสองที่มาถึงเต็นท์พอดี หลังจากรันได้ฟังเรื่องราวก็บ่นอะไรกับตัวเองพึมพำ พร้อมกับพูดขึ้นมาว่า กูว่าเราโดนแล้วละวะ ไปนอนรวมกันดีกว่าพรุ่งนี้รีบเก็บของกลับแต่เช้า ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย ภายในเต็นท์ทุกคนเข้าไปนั่งร้องไม่อ้อ ที่ยังไม่หยุดร้องไห้เพราะเสียขวัญอย่างหนัก ขณะที่ยังไม่มีใครนอนหลับ อยู่ดีๆกองไฟหน้าเต็นท์มันก็ดับลง ทั้งๆที่ไม่ได้มีฝนตกเลย เฮ้ย แจ็คร้องขึ้นมาอย่างตกใจ กิ่งลนลานรีบเปิดไฟฉาย ทุกคนนั่งเบียดกันในเต็นท์ด้วยความกลัวไม่มีใครกล้าออกไปข้างนอก และทันใดนั้นเอง สายตาทุกคนมองหน้ากันเลิ่กลั่ก เหมือนมีคนเดินเหยียบใบไม้แห้งกำลังมุ่งหน้ามาทางเต็นท์ ไอ้อ้อจิกแขนกิ่งแน่นจะเป็นรอยจ้ำเลือด กิ่งเองนั้นกลัวจนไม่รู้สึกถึงความเจ็บเลย สักพักเจ้าสิ่งนั้นก็มาหยุดอยู่ที่หน้าเต็นท์ของทั้ง5คนและสิ่งที่ทุกคนแทบช็อกหัวใจจะวายนั้นคือ มันมีเหมือนคนกำลังวิ่ง วิ่งเป็นวงกลมรอบเต็นท์ มันดังตุบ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 เหมือนมันจะหาทางเข้าให้ได้ แล้วอยู่ดีๆก็เงียบลงไป รันสะกิดเจ็ด ไอ้เจ็ด มึงแง้มดูดิ ไอ้เจ็ดคนที่กล้าที่สุดในกลุ่ม ค่อยๆรูดซิปขึ้น แต่แล้วมันก็ตกใจหงายหลังกระโดดโหยงร้องลั่นป่าขึ้นมาในทันที พร้อมกับเสียงหวีดร้องของสาวๆ ที่หลับตาปีกอดกันแน่น ภาพที่ทุกคนเห็นมันน่าสยดสยองมาก มันเป็นมือสีขาวแห้งกรัง มีหนังติดกระดูก พร้อมกับเล็บสียาวดำยื่นเข้ามาผ่านรูซิปที่เจ้าเจ็ดมันเปิดขึ้น มันยื่นมือมาพร้อมพยายามมุดหัวเข้ามาในเต็นท์ มันเป็นยายแก่ดวงตาลึกโบสีดำ แลบลิ้นสีแดงยาวเกือบถึงหน้าอก กำลังจะเข้ามาในเต็นท์ที่พวกเขาอยู่ รันเห็นท่าไม่ดีจึงพยายามประคองสติ เขาเป็นคนเดียวในกลุ่มที่เคยบวชเรียนมาจากวัดในหมู่บ้านนี้เอง รันชักสิ่งที่พ่อของเขามอบไว้ให้เมื่อตอนเช้า มันคือมีดหมออาคม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเห็นบนหิ้งพระตั้งแต่เด็ก รันไม่รอช้า แทงมีดสวนไปที่หัวของยายแก่นั้นทันที เสียงนั้นทำให้ทุกคนตกใจกลัวไปอีก เพราะมันเป็นเสียงแหบแห้ง ทุ้มต่ำ และมันไม่เหมือนเสียงคนเลยแม้แต่น้อย เจ้าของมือสีขาวมันชักมือออกจากเต็นท์แล้วได้ยินเสียงมันส่งเสียง วิ่งถอยไปตรงลำธาร ทุกคนกอดกันด้วยความกลัว แต่ไอ้แจ็คกับไอ้อ้อนั่นเป็นลมสลบไปแล้ว มีเพียงขวัญ กิ่ง และรัน ที่จับมือกันแน่นตัวสั่นอยู่ในเต็นท์ และสรรพสิ่งจากนั้นก็เงียบลงไป รันยังนั่งกำมีดแน่นเหงื่อออกมือ พร้อมกับบ่นพึมพำกับตัวเอง และเมื่อรุ่งเช้ามาถึง ไอ้อ้อ ไอ้เจ็ด ที่ฟื้นขึ้นมาหลังจากการเสียขวัญอย่างหนัก ทุกคนรีบเดินออกจากเต็นท์โดยทันที โดยทิ้งเต็นท์และเก้าอี้ไว้อย่างนั้น ไอ้เจ็ดตัวร้อนไข้ขึ้นสูง ขณะที่ไอ้อ้อเหม่อลอย มีน้ำตาไหลเป็นทางจนรันต้องเอาขี่หลังเดินออกมา พอถึงบ้านรัน พ่อรันรีบวิ่งมารับ พอเห็นสภาพทุกคนก็เอามือฟาดก้นรันดังเพี้ย พร้อมกับพูดว่า กูบอกมึงแล้ว เป็นไงไม่ฟังกูเลย จะตายห่ากันหมดอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหม รันได้ยกมือขอโทษพ่อเขาเป็นการใหญ่ กิ่งเห็นดังนั้นจึงเข้าไปคาดคั้นรันว่าที่จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น รันชายหนุ่มได้ยกมือขอโทษทุกๆคน พ่อของรันจึงเล่าให้ฟังว่า ตอนแรกรันมันจะบอกให้พาเพื่อนๆมาที่บ้านพ่อ พ่อก็นึกดีใจว่าจะมานอนที่บ้าน แต่พอตอนเช้ามันบอกวันนี้ว่ามันจะไปกางเต็นท์ตรงลำธารหลังเขา พ่อได้ยินก็ห้าม แต่มันไม่ฟัง ที่ตรงนั้นเมื่อก่อนหมู่บ้านเดิมเราตั้งตรงนั้นแหละ คนแก่ๆเล่าให้ฟังว่า มีแม่หมอคนหนึ่งแกเป็นร่างทรงผีฟ้าแต่แกไปทำผิดผีเข้า แกเลยโดนผีฟ้าลงโทษ ทีนี้พอตายปรากฏว่าเหมือนแกกลายเป็นปีศาจ เหมือนพวกเล่นของมากๆจนของเข้าตัวน่ะ แกเฮี้ยนมาก มีคนในหมู่บ้านทยอยตายหลายคน บ้านไหนเด็กเกิดใหม่ก็จะมาเคาะประตู เคาะฝาบ้านทั้งคืน จนชาวบ้านอยู่ตรงนั้นไม่ไหว อพยพหนีออกมาตั้งหมู่บ้านใหม่ตรงที่ปัจจุบัน พอห้ามรันมันแล้วแต่มันบอกว่าเรื่องเกือบ100 ปีแล้วไม่น่าจะมีอะไร พอก็ไม่กล้าขัดมากเพราะเห็นมากันไกล ใจนึงก็คิดว่าแกคงไปเกิดแล้ว ไม่คิดว่าดวงวิญญาณยังวนเวียนอยู่ กิ่งกับขวัญได้ยินดังนั้นก็ด่ารันซ้ำยกใหญ่ พ่อของรัน หลังจากให้ทุกคนกินข้าวอาบน้ำแล้ว แกก็พาทุกคนไปวัดให้หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้ พร้อมกับฝากหลวงพ่อแจ้งทุกคนว่าห้ามใครในหมู่บ้านเข้าไปจุดตรงนั้นอีกเด็ดขาดเพื่อนซีทั้ง5คนหลังจากกลับจากกรุงเทพก็เข็ดหยาดการไปนอนเต็นท์ไปพักใหญ่ หนักสุดคือไอ้อ้อ ถ้าไม่ไปนอนโรงแรมรีสอร์ท มันจะไม่ไปด้วยเลย กิ่งเองถ้าที่ไหนแปลกๆหรือเป็นที่ที่คนไม่ไปเยอะๆกิ่งเองก็จะไม่ไป แล้วเรื่องนี้ ก็ทำให้ทั้ง5คนนี้ เข็ดไปอีกนานเลย และนี่ก็เป็นเรื่องราวแปลกๆของแคมปิ้งสยองปอบร้อยปีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องที่ผมเอามาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ครับอันนี้ก็เป็นช่วงใหม่ของรายการ Shock Tonight นะครับก็เป็นเรื่องที่ทางบ้านนะครับส่งมาให้กับผมเนี่ยได้เล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะฮะก็เป็นเรื่องแปลกๆเหมือนกันที่มีกลุ่มเพื่อน5คนเนี่ยไปตั้งแคมปิ้งกันในป่าแล้วบังเอิญไปเจอผีปอบในป่า ถ้าลองจินตนาการเป็นเราเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยผมว่าก็ขนลุกไม่ต่างกับคนที่เจอในเรื่องแน่นอนและต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับจากคุณณัฐสิทธิ์นะครับที่เอาเรื่องราวเรื่องนี้มาให้ผมได้เล่าให้กับเพื่อนๆฟังครับยังไงขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกันด้วยนะครับและเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ